สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อ กลับมาแต่หาเขียดกับแม่ย่าก็จนเหงาพี่น้องเอ้ยขนาดบ่ได้ไปไกล
โอ้ยฮ้อน
มันฮ้อน
<coughs> สบายดีพี่น้อง
ยังหาบ่คักซ้ำ <laughs> ยังไปได้บ่ทั่ว พอเท้าน่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปตึกแหแล้ว
เปล่ามา ไปถึงแห
พาเพิ่นนอนตาซังตาซัง รักก็จอดอยู่
จริง
นอนอู่ก็สิฮักเลย มันนั่นมันดอกเนาะ
ไม้อ่อน
มันเขาเฮ็ดเอาไม้อ่อนเฮ็ด แต่ก็นอนได้อีดอก
นอนอยู่ดอกไรหอนใหญ่อยู่
<laughs> จักใหญ่ยันบ่นอนอยู่เฮาเนาะ
หัวมันใหญ่มันจะควบมันก็มานอน
นอนเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย นอนเทื่อเดียว โอ้ย แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศกลับมาร้อนอีกแล้วมื้อนี้ กลางคืนพะน้ำหมอกตกเนาะ น้ำหมอกตกก็เย็นๆบ่ได้เปิดอัน แอม เกือบเดือนน่ะเด้เป็นเดือนน่ะ อาหารเที่ยงของพ่อใหญ่อ้อยพี่น้องเอ้ยให้เราเมื่อตำกิน แล้วเมื่อกินข้าวอยู่เที่ยงแล้ว คือจ้างนี่ก็ ขาดโตเลยได้พี่น้องบ่ได้ยุ่งใน อาหารการกินมีแต่เฮามีก็ให้เลาคือเฮาเว้าไปหั้นแหละเนาะ มีก็ให้เลาบ่มีก็เลาหากินเองเลา ได้บักหุ่ง บักหุ่งก็ บ่มีแต่ปลาแดกเท่านั้น <laughs> ปลาแดกเรามีอยู่แล้วถามพอได้กินอยู่ปลาแดกเราก็ กำลังไถ กำลังคาด นั้นเพียงกัน เฮ็ดแต่เช้าแล้วมันแดดแน่มื้อนี้เราก็ เฮ็ดจักหน่อยเราก็หยุดพัก เราก็บ่ได้เร่งบ่ได้หยังเราดอก ตามที่เจ้าอยากเฮ็ดโลดว่ะ ขาดไปขาดมา มันบ่เพียงกัน บอกพ่อใหญ่อ้อยโดดน้ำอยู่ บ่ไหวแล้วว่ะ <laughs> ส่ำนี้เรายังหนาวอยู่ เชอะเชอะ ออกแม่เป็ด รถพ่อใหญ่ เป็ดก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย จนแบบมืดมันจั่งมา แม่นหยัง ย้านหมาย้านคนนั่นแหละ เป็ดมันบ่คือไก่ ไก่ยังว่ามันไวกว่าเป็ดอยู่ อันนี้พะย่างพอยุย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 อยู่ ปีกก็บ่มี แต่แม่นหมาเขาเห็นแล้วก็ โอ้ย มันค่ำเด้ เจือนลงมาฮอดพี้ เบรกบ่มีเลยรถไถแล้วนะพี่น้องเอ้ย เบรกอยู่ในไสแล้วลาวเว้านะ ในกำเลี้ยวบ่ มันบ่อยากเพียงกัน เสียบรถ ว่าสิเอาดอกดาวเรืองมาปลูกไข่แคมคันหนองนำ จะงาม แล้วก็หดน้ำเอา เอาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อมันสิเพียงกัน ใส่ในใส่
ใส่ไม่มองนะ ตายไปเดียวนี่เด้
อีหยัง ต้นหมกทั่วบ่
พวกมันจะใช่ไป
อ้าวโก้ยพ่อใหญ่ว่า <laughs> เพื่อมันจะเพียงกัน ได้อันนี้มาให้เอ้า
ขอบใจอะไร
มีครบแล้ว
เออ
ก็พริกกระเทียมมะนาว นาวก็ให้2หน่วย ไว้ใส่นั่นใส่นี่
เราใช่
ไปจักหน่อยเธอมาไปบ้านน้าห้อยปัง
เออ มีพักผ่อนก่อน
พักผ่อนซะก่อนตอนแรงจังมาใหม่อีก
แรงแล้ว
นี่แหละเจียนลงไปอีกเนาะพ่อใหญ่
ยัง ลงหาบตรงทีแล้ว
แม่น มันหาบกัน
ทางนั้นก็เอาเข้าไปอีก
จักหน่อย
ทางในคุ้งทางนั้นอะไร
แล้วบ่หลายดอกได้ซ้ำนี่ก็ เกือบๆเลย
ก็เร็วเลยล่ะ
น้ำกินก็พอดีเบิดบ่
เออ
เวลาเขาจะหายมาให้อีก มื้อแรง
กินได้นี่
ฮะ
คือกินเที่ยงอีกได้นี่น้ำกินเที่ยงบ่มี
โอ้ย เขากินน้ำอีหยังซะพ่อใหญ่
ฮะ
คือบ่ให้เขามาตักข้างนี้ก็ได้
โอ้ยเขามาบ่เขาบ่มามันจะปล่อยเยอะมา
<laughs> มาตักเอาเฮ้ยสิเป็นหยังทางนี้ก็ได้ ยังสิกลนๆเจือนๆลงอยู่นี่พี่น้องทาง เจือนให้มันเสมอๆกันเด้ เพราะว่ามันกลง่ายอยู่ วันนี้อาจสิ แล้วมื้อนี้หรือมื้ออื่นแล้วก็แล้ว
อะ
ตื่นแล้วป้าลุงทางนี้ก็ได้
ตื่นแล้ว เผาอยู่ยังตื่น
จะ จะ จะ
<laughs>
<laughs>
บ่อิ่มแต่ว่ายังอยาก
จ้ะ
ยังไปจับจอก
มื้ออื่นจังตัดผม ผมยาวเลย
เออพ่อพ่อลูกพ่อเขาชิบเลย ไม่ พ่อ
กินอีกบ่
ไม่เนี่ย พวกกินน้ำลายใช่แบบนี้
ง่วย
อาจ้า
ไอ้จ้ะ
อาจ้า
อย่าเบิ่งสวัสดีค่ะ
จ้าห้อยแมงวันนี่ก็ได้
ทำไมยกมือไปตักทางแท้เหมือนเพิ่นนั่น
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
กินข้าว
เอาไปทำสบายดีเห็นอันนี้สบายด
แกขี้เหล็กี
สบายดีเลย
กับปู
เลยเลย เดี๋ยวนะ ไผดื้อไผดื้อยกมือขึ้น มาพี่น้องเอ้ย แกงผักขี้เหล็ก คือเก่าจ้ะพี่น้อง แบบคือเก่า ยังกันว่า นัวยังเค็มบ่
เอาหมองก้อนหนึ่งด้วย
ไอ้เจ้าบัวมาตักแม่
แซ่บแซ่บแซ่บกินอะไรเด้ กินปูป่ะ กินปูบ่เบิ่งสิจับ
ทำอองบ่
จับเอา
แล้วก็แข่งแดดอยู่
ยามา ไปตรงไหน เนี่ยลุกไว้ พอดาวไปตึกป้า
เอาแป้งไข่ ไข่นี่แหละ เอาบอก
ลองมัน เอายัง
ไข่นั่นนะบ่ไข่ทอด
เอา แถวหูแล้วก็หลายๆเนาะมือแดงดำนี่เนาะ แถวหู หูกระบอกกระปูน่ะ มันแดงดำไปอยู่
นี่น้ำหู
เอ๊ะมากินตีมันแข็งแข็ง
อ๋อ อีกเบิด
กินตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้
กินได้ครับ
ชี้ดูเหรอกินทอดไข่
ตัวชี้ใช่
จะกลัวเหมือนแท้ ทำมันกินตัวไหน
ไข่ใช่ไหม
ไข่เลยค่ะ กินทอดไข่ แซ่บแซ่บ ตอนเช้ากิน3-4คำ
อ๋อจ้ะ
กินหมากมังกรเกือบเบิดหมาเกือบเบิดขางหนึงนี่เนาะ มันหวาน เพิ่นละมักกิน
เดี๋ยวเอาแล้วคนคอคนนั้น
แข็งลูกแข็ง ไข่มันได้พี่น้องไข่เหลืองๆมัน คนมา
ได้ยัง
แอบปลาลุงใช้ปลาลุงใช้ โอ้ยยกมือสบายดี
มันไม่ไข่ได้ไง ว้าว โอ้ตัวผูจ้ะเนาะ
แข็ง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 มันแข็ง
คอคนละฮะ
แอะแอะแอะเอามา
กินมันก็กิน มันกินมาไข่เนาะ
มา เล่นกินเองลูก <laughs> เกี่ยวกับยกมือสบายดี
เอาเอา
ให้แม่ลูกให้แม่ แข็งลูกมันแข็งมันแข็ง
กินมา
มันแข็ง กินบ่ได้เลย เขาว่าออมใส่หอยก็แซ่บแม่นบ่
อันนี้ อันเล็กนี่ แกงหัวหอย ไข่หมูแดงเนาะเอาเลยเอา เสือมันจะบ่ให้มันเห็น
อยากบ่ จำให้ป้อนเล่นไข่มันติดอยู่ ผสมใส่ไข่อันนี้เนาะ พอทำสิได้ปลาอยู่บ่ เขาว่าไปตามีอยู่ ก็สิตึกหลายคนหั่นแหละ
ปันกันหลายคน
ขอบใจเด้อ
เขาไปกินกับไปบ่ยาก
ประมาณนั้น ตึกแค่เลย ก็จะมือนี่มือมันร้อนเนาะ
ฮ้อนแดดเลยมัน
ถ้ามันหนาวก็บ่นั่นน่ะบ่ได้
ขามาก
มือนี่มือมันร้อนนี่แหละเขาจังชวนลงเนาะ
มันหนาวมาถึงต้นใจ
เมื่อวานนี่ยังหนาวอยู่นะเมื่อวานลมแน่เนาะ
ดูโลกครับผม
มื้อนี้มาร้อน
กินถึงไหม
เอามาสิจำปอนจำป้อนจำป้อนมาสิจำป้อน คำเข่าแม่มึงนี่สามคำอิ่มลูก
อืม อืม
คำหน่อยๆอ่ะ ขอบใจเด้อ
เป็นสปอร์ตเหรอสิ
เป็นอย่างให้แม่กิน กินบ่ กินบ่อ่ะ มากินหมากใหม่หมากฉุบหมากกินอ๋อ หมากกล้วยกิน เกี่ยวกัน ยำก็ให้เบิดซะก่อน กิน แซ่บ ไปกินแล้วมันแก่
พักนี้
มันเหี่ยวเลย บอกนะอย่าเอานะเหี่ยวไม่แก่หรอ บ่ให้พี่น้องเอาเกี่ยว
อืม ก็เจออยู่มันแก่มันแก่เพราะว่าเริ่มเริ่มบ่อยก็แก่ฮะ
เอาจับเบิ่งเนาะ
อืม โอ้โห
คำมันอ่อนมันก็คงจับ
ง่ายเลย
เออ มาเห่าเนาะ เอาว่า แดดๆนี่กระป๋องเสือออกไปยังเนาะ
อืม เนี่ยน้ำขาว
เลยมึงโดดไปอีกแล้วบ่
โดดก็คือนอนผม
น่าเขายิงอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
มันไปสิเขา
เขายิงมาคนอื่นจังเนาะ
อืม
มักโดกมึงไปเด้อเขาจะยิงมึงเด้อ
แม่นบ่จะมาห่อ
มาเหาะไหนชูอย่าไปเด้อ มึงลูก อย่าไปใกล้เท่านั้นน่ะ
นี่คือจะตาย
อีปุ้ยได้ค่ะ เขายิงได้ได้ยินเสียงปืนนะแม่เลยถือม้าเขาเลยเนี่ย ถือม้าคนอื่นเลย
จังเนาะ
กะม้ากะห้องเนาะ
ใส่
หายมาลูกทำไมพี่ยิงอีปุ้ยหรอบ่ ปุ้ยไปทางใดปุ้ยนะ
โอ้โห
พอกันใหม่พี่น้อง